ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้ พามาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องพามาดูตัวอย่าง หรือพามาเบิ่งตัวอย่างว่า อย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับใครที่ คิดว่าจะตัดใบข้าว คือประมาณว่าตัดข้าวรอฝน ประมาณว่าเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มา คือจังแบบนี้นี่เห็นบ่ คือผมถามเจ้าของนาเขานี่เขาบอกว่า ดูพยากรณ์ว่าซั่น ดูพยากรณ์บอกว่าเดี๋ยวฝนมันก็มา เบิ่งนี่พี่น้องดินก็ยังแห้งแล้ง ยังบ่ทันได้มีฝนพี่น้องอยู่ในโซนบุรีรัมย์นี่ ที่ผมมาเฮ็ดนาอยู่พี่โซนบุรีรัมย์นี่ฝนบ่ทันมีเลย อำเภอห้วยลาดบุรีรัมย์พี่น้อง <coughs> คือผมถามเจ้าของนานี่ <coughs> คือเพิ่นตัดเมื่อวาน เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ ฝั่งนี้ ตั้งแต่พู้นฮอด พู้น ประมาณ สัก 8-9 ไร่นี่แหละพี่น้อง8 ไร่ 9 ไร่นี่แหละ เพิ่นจ้างเขาตัดเด้ จ้างเขาตัด ก็อยู่ทั้งพี่ก็ไร่ละ250 บาทพี่น้อง ไร่ละ250 บาท9 ไร่ก็ เท่าไหร่ล่ะ9 5 9 2เป็น10เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ2 9 9 1 9 9 2 18ประมาณ 3,000 กว่าบาทพี่น้อง 3,000 กว่าบาท <coughs> แม่นบ่12เป็น20ก็ 2,000 เอาบ่ฮอดนะประมาณ 2,000 กว่าบาทพี่น้อง 2,000 กว่าบาท ประมาณ 2,000 นิดๆนั่นแหละเพิ่นจ้างเขาตัด ก็ทั้งคันนาทั้งนา ไร่ละ250 <coughs> ตัดมื้อวานนี่พี่น้อง ก็คือผมถามเพิ่นว่าตัดเฮ็ดหยังว่าน้ำมันก็ไม่ทันมี ผมถามเพิ่นว่าตัดเฮ็ดหยังน้ำก็บ่ทันมีเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งพยากรณ์เพิ่นว่า ดูพยากรณ์แล้ว เพิ่นว่าฝนมันสิตกประมาณอีกสัก 2-3 มื้อว่าซั่น <laughs> ผมก็โอ้จักสิว่าแนวใดเนาะ กะ <coughs> คือพี่น้อง ผมอยากฝากเตือนเด้อสำหรับพี่น้องที่ คิดว่าจะตัดใบข้าวเพื่อที่จะรอฝนถ้าให้ฝนมาเนี่ยคือถ้าเราตัดแบบเนี้ย แล้วอีกสักมือสองมือฝนมาแล้วน้ำท่วมหมดนี่มันดีเด้พี่น้องมันดี แต่เราจะรู้ได้ไงแหละว่าฝนมันจะมาแม่นบ่ คือพยากรณ์มันก็บ่แน่บ่นอนเด้พี่น้องพยากรณ์มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะ คือจังแบบเนี้ยตัดเมื่อวาน บอกว่าฝนจะมาเห็นบ่ฝนก็บ่ทันมา เพราะฉะนั้นนี่ ผมไม่อยากแนะนำพี่น้องบ่อยากแนะนำให้พี่น้องตัดข้าวเพื่อรอฝนเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงพี่น้องความเสี่ยงสูงอะไรกะถ้าน้ำบ่มาเด้ซะนะ ถ้าน้ำมันไม่มาแล้วถ้าฝนมันไม่ตกล่ะ พี่น้องก็เสียเงินเฉยๆ เสียเวลาซื่อๆ แม่นบ่ ถ้าฝนมันมาก็ดี แม่นบ่ แต่ถ้าเราต้องคิดเผื่อเด้พี่น้อง คิดเผื่อว่าถ้าฝนมันไม่มาล่ะ แล้วเราตัดอย่างเงี้ย มันจะส่งผลยังไง แม่นบ่ มันก็ส่งผลแหละพี่น้อง ส่งผลแนวใดล่ะ ก็หญ้าก็ขึ้นคือเก่า เผลอๆ นี่ข้าวก็แคระแกร็นลงไปอีก เผลอๆ นี่หญ้ามันจะสวยกว่าข้าวอีกนะ เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง <coughs> สำหรับใครที่คิดว่าจะตัดข้าวเพื่อรอฝน เพราะว่าหยัง เบิ่งพยากรณ์แล้ว ก็ทันสมัยโพดนั่นแหละพี่น้อง ทันสมัยจนเกินไปน่ะ ก็มันสิมีความเสี่ยงพี่น้อง ผมแนะนำเด้อ สำหรับมือใหม่ บ่ว่าแต่มือใหม่ บ่ว่าแต่มือเก่าน่ะ ถ้าคิดสิตัดข้าวช่วงนี้น่ะ อย่าเฮ็ดพี่น้อง อย่าตัดข้าวรอฝนเด็ดขาดเลย คือให้น้ำมันมีก่อนค่อยตัด ให้มันชัวร์ๆ ก่อนพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ให้มันชัวร์ ให้มันแบบ คิดว่ามันได้แล้วน่ะ ถึงจะลงมือทำ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำเฮ็ดผิดพลาดมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยพี่น้อง ถ้าสมมุติถ้ามันแล้งล่ะ แม่นบ่ หญ้ามันขึ้นคือเก่า หญ้ามันรกกว่าเก่าอีกนะพี่น้อง <coughs> เพราะว่าหยัง เพราะว่าเดือนนี้นี่ผมเบิ่งจากสถิติพยากรณ์นะ ความจริงคือมันก็จะมีพายุเข้าอะเนาะ แต่ก็ยังว่าบางปีมันก็ไม่มี แม่นบ่ คืออย่างปีกายนี่ก็บ่มีพายุจักลูก เพราะฉะนั้นผมแนะนำพี่น้องอย่าเสี่ยงดีกว่าพี่น้อง อย่าไปตัดข้าวรอฝนเลยพี่น้อง ถึงมันสิได้เวลาเหมาะเจาะอิหยังก็ตาม ก็คือว่าแล้วนะ คือช่วงนี้มันก็เป็นช่วงต้นเดือนสิงหา วันนี้ก็วันที่ 3 แม่นบ่ คือถามว่ามันตัดข้าวช่วงนี้น่ะ มันเหมาะไหม มันเหมาะ มันเหมาะที่สุดเลยแหละพี่น้อง เหมาะแก่การเจริญเติบโต เหมาะแก่การกำจัดวัชพืช แต่พี่น้องก็ต้องเบิ่ง ต้องดูหน้างาน ต้องดูสถานที่ ต้องดูนาแปลงของเราน่ะ มันมีน้ำไหม ถ้ามันไม่มีน้ำแบบนี้น่ะ แล้วเราจะไปตัดน่ะ ผมว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์พี่น้อง บ่ค่อยมีประโยชน์ เพราะว่าตัดไปนี่ข้าวมันก็ถอดยอดช้า พอข้าวมันถอดยอดช้านี่ มันจะส่งผลกับวัชพืชกับหญ้านะพี่น้อง ทีนี้ทั้งหญ้าทั้งข้าวนะมันขึ้นพร้อมๆ กันทีนี้น่ะ พี่น้องคิดเบิ่ง นึกสภาพลองเบิ่ง มันขึ้นกว่าเก่าก็เป็นไปได้ ขึ้นหนักกว่าเก่าก็เป็นไปได้ เพราะว่าข้าวนี่มันก็ถอดยอดช้า แม่นบ่ พอข้าวมันถอดยอดช้านี่ หญ้ามันก็ขึ้นพร้อมๆ กัน บัดนี้มันสิหนักกว่าเก่าพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าตัดข้าวรอฝนเด้อ อย่าตัดข้าวรอฝน ถึงแม้ว่ามันจะมีช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดีก็ตาม ก็ต้องรอพี่น้อง รอจนกว่าจะมีน้ำนะพี่น้อง รอจนกว่าจะมีน้ำ ถามว่า เอ้า มันฮอดเวลาแล้วมันก็ต้องตัด คือบางทีเฮาก็ต้องยืดหยุ่นเด้พี่น้อง บางทีเฮาก็ต้องยืดหยุ่น ยืดหยุ่นอิหยัง ก็ยืดหยุ่นเพื่อประสิทธิภาพในการกำจัดวัชพืช แม่นบ่ บ่แม่นว่าฮอดเวลาก็ ถึงเวลาก็สิตัดอย่างเดียว มันบ่แม่นพี่น้อง เบิ่งหน้างานเป็นหลัก เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกทุกๆคลิปนะพี่น้อง ถ้าเราคิดว่าจะตัดเพื่อกำจัดวัชพืช หรือว่าตัดเพื่อกำจัดหญ้า ตัดเพื่อให้ข้าวมันสวย ตัดเพื่อให้ข้าวมันเจริญเติบโตงอกงามได้ดีนี่ เราต้องให้ความสำคัญวิธีการเด้พี่น้อง แม่นว่าวิธีการตัดก็คือแนวใด สำคัญอันดับหนึ่งก็คือน้ำต้องมีซะก่อนนะ ถ้าไม่มีน้ำ เจ้าก็ไม่สามารถกำจัดหญ้าได้ แม่นบ่ ถึงคุณจะฉีดยานี่ หญ้ามันก็ไม่ตายพี่น้อง ฉีดยาแนวใดหญ้ามันก็บ่ตาย เพราะฉะนั้นก็ในเมื่อเราเลือกวิธีการตัด เฮาก็ต้องเบิ่ง ต้องดูลักษณะ ดูหน้างานว่ามันเหมาะบ่ คือจั่งแบบนี้ ดินแห้งๆ อย่างเงี้ย แล้วเฮาไปตัดนะ พี่น้องก็จินตนาการลองเบิ่ง ตัดข้าวเพื่อรอฝน ผมคิดว่าอย่าไปตัดข้าวเพื่อรอฝนเลย ให้ฝนให้น้ำน่ะมันรอ ให้มันมารอเราก่อน แล้วเราค่อยตัด แม่นบ่ บ่แม่นอันนี้เฮาตัดข้าวรอฝนแล้วเลื่อนลอยนะ ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือมันไม่ตก บางทีพยากรณ์มันว่าจะตกหนักนะ บางทีมันบ่มีฝนสักเม็ดเลยพี่น้อง บางทีนะพยากรณ์บอกว่าไม่มีฝนสักเม็ด แต่เอาจริงๆนะฝนมันตกหนักนะ เพราะฉะนั้นมันไม่แน่ไม่นอนพี่น้อง เพราะฉะนั้นในเมื่อการตัดข้าวเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลดความเสี่ยง รอให้น้ำมันมากก่อนพี่น้อง กะ โอเค คลิปนี้มาถ่ายตัวอย่างให้เบิ่งพี่น้องนี่ ผมเห็นสภาพแล้ว โอ้ เป็นตาเสียดาย เสียดายเงินนะพี่น้อง เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำมันจะมาหรือเปล่านะ ตัดเป็น 9 ไร่ 10 ไร่นะ โอ้ย คุณนะ ตัดทิ้งเฉยๆเนี่ยพี่น้อง ตัดถิ่มซื่อๆ บ่ได้เอาไปให้งัวให้ควายเลย ส่วนแปลงนี้เนี่ยเขาก็บ่ได้ตัด เพราะว่ามันอีกเจ้าหนึ่งเนาะ เห็นบ่ ถามว่าหญ้ามันเยอะไหม หญ้ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกพี่น้อง แต่ว่าคือว่าแล้วเนาะ มันใจร้อนเกินไป ผมว่าเจ้าของนาใจร้อนเกินไป คือก็อยากฝากเตือนพี่น้องเด้อ อย่าใจร้อน ทำนาอย่าใจร้อน ใจเย็นๆ พี่น้อง เดี๋ยวถึงเวลาน้ำมา เดี๋ยวมันมาเอง ให้น้ำมันมารอซะก่อน ให้นามันมีน้ำซะก่อน เดี๋ยวค่อยตัด โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง โอ้ ลิ้นกะพันพี่น้องเอ้ย เล่าสู่กันฟัง ซ้ำนี่แหละ